เอาละครับ สวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนนะผม เดี๋ยวคลิปนี้อ่าเดี๋ยวอ่าตึกตรงนี้เดี๋ยวเอาไว้ตรงนี้ก่อนแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปทำอ่าภารกิจสร้างบ้านกันนะผมที่เมืองหนึ่งนะครับ เดี๋ยวพาไปดูเดี๋ยวพาไปดูอ่ายังไม่ได้เอารถไถไปนะ ก็คืออ่าเอารถบดไปนะเออเออเขาให้เทหินครับผม เดี๋ยวผมให้ดูเดี๋ยวผมให้ดูนะผมภารกิจที่เราจะไปทำก็คืออยู่ตรงนี้ครับผมนะ นี่นี่นี่ บนนี้บนนี้เป็นงานสร้างบ้านนะผมนี่ เออผมแปลกใจเหมือนกันว่าทำไมมันไม่มีแมคโครวะ สงสัยเขาไม่มีการขุดมั้งครับผมน่าจะใช่นะ โอเคเดี๋ยวเราไปซื้อหินกันที่เหมืองกันเลยผมไปเดี๋ยวเราขี่รถไปกันเลยครับผมว่า โอ้ขี่รถไปกันเลยขี่รถไปกันเลย โอ้โหดู ดูดู ไปเลยผมไปเลย โอ้โหนะผม สิ่งสิ่งจวดไปที่เหมืองนะผมไปที่เหมืองเลยนะนะผมไปที่เหมืองกันเลย แม่ เยอะอ่าชน โอ้โหชนแรงมากครับ โอเคไปไปไปกันต่อครับผมโอ้ตรงนี้มีที่ชุดบัสด้วยครับผม <laughs> มีที่เล่นบัสด้วยว่ะ แหมบู ผมอยากสร้างบ้านข้างข้างถนนแบบนี้มากเลยครับอยากสร้างมากเลยนะ แต่ว่าเราไม่มีโอกาสได้สร้างว่ะทุกคน เอาไงดีวะเดี๋ยวผมจะเลี้ยวไปซอยนี้แล้วกันนะผมปื้อบู ทางทางตรงนี้ ทางตรงนี้เราก็ยังไม่ได้ทำสักทีนะผมเออเดี๋ยวให้ดูเนี่ยทางขึ้นบ้านตรงเนี้ยบ้านลุงเนี่ย ยังไม่ได้ทำนะผมโอ้โหผมก็รอบ้านมันมาอยู่มันไม่มาสักทีผม นะครับก็ผมกะว่าจะทำบ้านแล้วก็ค่อยมาทำทางกันทีหลังนะครับ <laughs> เขามีแต่ทำทางแล้วก็ไปทำบ้านนะครับ ไม่ได้ครับผมผมอยากอ่าให้มันแปลกให้มันแปลกแปลกจากคนอื่นนะก็ภารกิจแรกเขาบอกว่าให้มาเอาหินนะผมเดี๋ยวผมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเอาหินแล้วก็เดี๋ยวไปซื้อหินแล้วก็เดี๋ยวผมพาไปดูว่าผมว่าหน้างานจะเป็นยังไงนะครับอืมเดี๋ยว warp ไปกันเลยดีกว่าโอ้โห warp แม่งก็เสียตังค์ ครับเดี๋ยวผมพาไปดูครับผมเดี๋ยวเราไปซื้อหินกันก่อนนะครับ ไป โอ้น่าจะเอาหางสีเอ่อสีขาวมาเนาะ อืมไม่เป็นไรช่างมันเถอะ อี โอเค ถอยวูนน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 ะครับผมถอยไปถอยไป โอเคถอยไปวุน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 โอเคกันละเอียกโอเคพอนะครับผม ดูครับผมดูหางดูหางตัวนี้มันถอยดิ โอ้มันถอยดีหรือมันถอยเอหรือมันถอยชั่วเนี่ยฮะ นะผมก็งานเราก็เป็นงานบ้านตัวนี้นะผมนะงานตัวนี้ก็ถามว่าใหญ่ไหมก็ การปานกลางเดี๋ยวตึกนี้เดี๋ยวจบงานนี้เดี๋ยวพาไปทำกันตึกนี้นะ เดี๋ยวพาไปทำเดี๋ยวพาไปทำนะครับ ก็เป็นตึกใหญ่นะผมนะ เดี๋ยวรับงานนี้ก่อน นะผมเดี๋ยวพาไปทำแน่นอนครับ โอเคแต่ตอนนี้ซื้อหินไปก่อนนะผม ไปเต็มเมื่อกี้เด้อโอเค โอ้ สองหมื่นห้าโอ้โหอย่างแพงอ่ะ ไม่เป็นไรครับผมนะเงินเราเยอะผมหนูสิบสามล้านนู่นนะ เอาทำไปเยอะเลยครับผมนะปืนหมูนเดี๋ยวเดี๋ยวก็จะมีเด็กว่าพี่โกงอ่ะพี่โปอ่ะ <laughs> นะผมเด็กคือเด็กเขาไม่รู้ว่าผมนะเด็กก็เด็กอ่ะเออเขาไม่รู้ว่าพี่โปอ่ะพี่โปเยอะโอ้โห พี่โปอ่ะเงินเยอะมากเลยอ่ะพี่โอ้โหเงินเยอะมากเลยอ่ะ นะผม คือเขาไม่รู้หรอกว่า เงินมันสามารถเล่นเกมแล้วก็ได้เงินนะผมนะ แหมโอ้ โอเคครับนี่ครับผมทางที่เราจะมาทำก็คืออยู่ตรงนี้ครับผมนะ โอเคแม่วิ่งขึ้นมาวิ่งขึ้นมานี่ครับผมบ้านหลังนี้แหละเออนะผมนี่ ตรงพื้นที่โล่งๆเนี่ยที่เรามาทำฟาร์มนะผม เขาจะทำเป็นบ้านนะผมเขาจะทำเป็นบ้านนะผมก็จะมาล่ำให้เขาครับมา รับงานกันเลย นะผมก็ไม่มีงานขุดว่ะทำไมวะก็ไม่รู้เหมือนกันเป็น Limited Edition เหมือนกันนะเนี่ยงานตัวเนี้ยนะผมมา เป็นเออเอ้า อะไรมันก็ได้ได้แมคโครมาอยู่ดีนี่หว่า อ๋อแล้วทำไมมันบอกเอาหินมาเลยอ่ะ อ๋อนี่ไงอันแรกนี่ไงอ๋อว่าอยู่เดี๋ยวเราไปเอา อ่ามันได้ขุดไหมมันต้องได้ใช้แมคโครอยู่แล้วเออเดี๋ยวเราไปเอาแมคโครดีกว่าครับผมนะ นะผมเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปย้ายแมคโครดีกว่านะครับไป ดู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  ไปย้ายเจ้าแคทครับผมนะดู ที่ถนนหมู่บ้านครับผมนะที่ถนนหมู่บ้านนะครับ โอ้โหคลิปนี้ไม่ได้ทำทำอะไรหรอกทุกคนย้ายเฉยๆเฮ้ยโอ้อ๋อต่างระดับด้วยวะ ทางทางต่างระดับครับผม เนี่ยเนี่ยมันเป็นทางต่างระดับนะเนี่ย โอ้ไม่ดีเลยผมไม่ดีเลยนะ <laughs> เนี่ยที่เรามาทำถนนวันนั้นนะมันเป็นทางต่างระดับไปเลยนะไม่ดีเลยว่ะ มันเหมือนเป็นบั๊กอะทุกคนนะครับ ดูดิ ทางต่างระดับไปเลยนะครับโอ้โห อะไรของพี่แกเอ้า ดูดิสะบัดก็ไม่หลุดนะสะบัดก็ไม่หลุดนะเนี่ยชนแล้วติดแน่นเลยมันเหมือนกาวอ่ะ สะบัดก็ไม่หลุดครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานี่ไม่มีหลุดครับผมนะ อะไรของพี่แกครับเนี่ยโอเคเดี๋ยวไปเอาเอ่อไปย้ายเอาแมคโครที่ถนนหมู่บ้านกันนะครับ โอ้กดผิดกดผิดโอ้ย เดี๋ยวไปย้ายแมคโครที่ถนนหมู่บ้านกันนะครับผมไปกันเลย สิ่งที่จะจวดครับผมโอ้ หมูนะไปเลย โอ้โอเคครับเลี้ยวซอยนี้ได้เลยครับผมเอ้ยโอ้ไปครับผมไปครับ จวดจวดผมจวดจวดโอ้ โหนะผมจวดจวดจริงๆจวดจวดครับผม โอเคโอ้โหเราไม่มีทางกลับอ่ะอ๋อนี่ไงแมคโครจอดอยู่ตรงนี้พอดีเลยโอเคก็ถือว่าดีครับผมนะ เออโอเคโอเคเออว่ะเราต้องทำถนนก่อนนะผมนะ เดี๋ยวเออทำถนนก่อนดีกว่านะผมเดี๋ยวเดี๋ยวจบงานนี้เดี๋ยวทำถนนก่อนดีกว่าว่ะ นะเพราะว่ามันจะได้มีทางเอ่อวิ่งวิ่งอ้อมนะผมจะได้มีทางวิ่งอ้อมนะ นะตรงนี้อันนี้เราทำตรงไหนก็ได้ผมทำตอนไหนก็ได้นะครับ แม่โอเคครับเดินไปเดินไปเออมันก็ยังมีให้เราตื่นเต้นอยู่นิดๆหน่อยๆนะ <laughs> คือแบบว่างานใหญ่จบไปแล้วก็ยังมีงานเล็กๆตื่นเต้นให้ตื่นเต้นนิดๆหน่อยๆครับผมก็ถือว่าดีนะ ถือว่าทำดีครับผม โอเค แววโอเคชื่อยืดขึ้นมาผมแวบ นะครับ แล้วก็วางลงผมปึ๊บโอเคงั้นนะไปเดี๋ยวเราไปกันเลยดีกว่าครับผมนะ ดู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  ไปที่เมืองหนึ่งครับผมนะครับ อ่าผมจะวาร์ปไปเลยแล้วกันนะเพื่อเป็นการประหยัดเวลามากยิ่งขึ้นนะผมปั๊บนี่ นะครับเพราะว่าเราวิ่งไปแล้วนะผมเราวิ่งไปแล้วโอเค อู้ แมนโอ้โหตัวนั้นก็ค้าง ตัวไอ้เนี่ยตัวไอ้ตัวบันไดขึ้นนะค้างครับผมนะ เออโอ้คันเร่งก็ค้าง <laughs> โอ้มีแต่อันค้างๆทั้งนั้นเลยว่ะ โอเคสวัสดีครับพี่ครับสวัสดีครับโอ้โหชนแหลกเลยครับผมอันนี้ก็งานเราครับผมนะแต่ว่ายังไม่มีโอกาสมาซ่อมสักที นะครับงานงาน งานพังหมดแล้วแต่ไม่มีโอกาสได้มาซ่อมสักทีโอ้ เบรกอ่าเบรกดีๆสักหน่อยเนี่ยโอเคเราเราจะลงฝั่งนี้กันนะครับ ลงแล้วก็เดี๋ยวจะขึ้นเอ่อวิ่งขึ้นไปเลยผมเอาแมคโครเดินขึ้นไปเลยครับ แม โอเคนะผมไปเดินไปตึ๊กๆตอนแรกผมนึกว่ามันจะไม่ได้ใช้แมคโครนะผมก็เลย อ่า ก็เลยเอ่อไม่ได้อันนี้ไม่ได้เอาแมคโครมาตั้งแต่ทีแรกนะครับ แม่ โอเคชื่อโอเคครับผมไปครับ ยาวไปเรื่อยๆครับผมนะยาวไปเรื่อยๆครับงานเยอะงานเยอะเหมือนเดิมครับผมนะ งานเยอะเหมือนเดิมครับช่วงนี้ครับปึ๊บโอเค ผมกลับมาทำภารกิจเหมือนเดิมแล้วแล้วนะครับผม อ่าถ้าเราไปทำสระมันมันน่าเบื่อผมว่ามันเบื่อง่ายครับผมนะทำภารกิจกับเขานี่ง่ายอ่ามัน มันสนุกดีครับผมนะสนุกดีครับไปเดินขึ้นไปกันเลย เดิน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 ขึ้นไปเดินขึ้นไปนะครับผม โอ้โหลอยลอยเราลอยเราปาดนี่หว่าตรงนี้ <laughs> นะโอเคผมเดินขึ้นไปเรื่อยๆครับอืมบนเขาผมทำทำบ้านบนเขานะครับ เออโอเคบ้านหลังนี้เออมันไม่พังเนาะอยากเอออยากมาสร้างบ้านหลังนี้ใหม่มากเลยเนี่ยหลังเนี้ย นะครับแต่ว่ามันไม่มีครับผมมันมีแต่บ้านหลังนู้นนะครับ แล้วก็หลังด้านในนู้นนะครับผม มีแค่นี้ครับผมนะ บ้านบ้านหลังนี้ไม่ได้เราไม่ได้มาทำนะครับผม ดึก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 เดินขึ้นไปครับผมเดินขึ้นไปครับหมุนละอ๋อบ้านหลังนู้นยังอยู่ไหมอยู่ครับผมอยู่นะอยู่นะ ดึกดึกดึกโอเคเจ้าแคทมาแล้วเจ้าแคทมาแล้วแคทเมโทแคทนะครับผม เดินไปครับดึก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 โอเคครับผมนะเดี๋ยวเราจะโยนดินออกครับผมโยนดินออกกันนะครับ โอเคแว โอเค อ๋อนะผมโยนออกไปเลยครับผมปึ๊บนี่แหละย้ายเจ้าแคทมาเพื่อการนี้แหละ อ่าโอเคชื่อนะผมว่านะครับ ย้ายเจ้าแคทมาเพื่อการนี้แหละ ชิวๆสบายๆนะชิวๆสบายๆครับปึ๊บนะผมนี่อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นเลย โอ้แฟวเอ่อถ้าภาคสี่มีรถขุดซานี่มาจะดีมากเลยนะครับ <laughs> มีรถขุดซานี่แบบจะดีมากเลยครับจะสมจริงแบบ โอ้แบบจะสุดยอดมากเลยนะ โอ้โอเคมันถอยถอยถอย เดินไปดึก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 แมวโอ้เดี๋ยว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  ไปครับหมุนเวทโอเคนะผมเดินไป ดึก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 โอเคนะผม โอเคเสร็จแล้วก็เขาบอกให้เอาหินมาแล้วก็เทแล้วก็บดนะผมนะ ก็เราอาจได้กี่นาทีแล้วนะ เก้านาทีสิบนาทีแล้วโอเควันเดี๋ยวเราค่อยมาทำกันในคลิปหน้าแล้วกันนะผมเดี๋ยวค่อยมาบดค่อยเทกันในคลิปหน้าแล้วกันครับ สำหรับคลิปนี้ก็ต้องบ๊ายบายทุกคนไว้ในที่นี้ด้วยนะผมสวัสดีทุกคนนะผมสวัสดีครับ